น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ทันใจอร่อยจริง Advice แหล่งรวมไอทีราคาถูกใจ วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เวทีสะบัดช่อขอต้อนรับสามคุณพลแซกโซโฟนแห่งวงการดนตรีไทยครับ อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณโก้มิสเตอร์แซกแม
ครับผมสวัสดีครับ
น และพี่แตงภูสิทธิ์ไล่ทอง ที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นะฮะ เป็นปริมาณเศษหนึ่งส่วนส่วนพันเลยก็ว่าได้ฮะของคอนเสิร์ต
อ่า
Do For Dad มหกรรมคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ถวายองค์ราชันครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สาม มีนาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานี
ถูกต้องครับ
ถามพี่แตงดีกว่าฮะ คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ย ภาพรวมโดยรวมแล้วเนี่ยความยิ่งใหญ่ของคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะต้องอธิบายยังไงฮะให้คุณผู้ชมเข้าใจ
คงจะเป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมเอานักดนตรีที่เก่งที่สุดในประเทศไทยมารวมกันไว้ที่นี่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะเชิญนักร้องที่เรียกว่าเก่งที่สุดในประเทศมาไว้ที่นี่
ครับ
แล้วก็เล่นเพลงที่เพราะที่สุด
ครับ
ในโลกไว้ที่นี่
อืม
นะครับ
อ๋อ
ทั้งนี้เนี่ยเพื่อถวายกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ในวาระครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษาของพระองค์ท่าน
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อปีที่แล้วคอนเสิร์ต
ครับ
Once in a Lifetime นะฮะก็เป็นการรวมสุดยอดนักดนตรีแล้วก็สุดยอดเพลงของโลกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
อืม
ทุกคนก็เต็มอิ่มกันเต็มที่เลยครั้งนี้เนี่ยมันจะพิเศษยิ่งกว่าเดิมยังไงฮะ
ครั้งนี้เนี่ย
เพราะว่าครั้งที่แล้วทำไว้ดีมากต้องเรียกว่ากดดันตัวเองมาก
เพลงที่เล่นเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อสถานที่มันใหญ่ขึ้นนะครับนักดนตรีมากขึ้นนักร้องมีพลังมากขึ้น
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือเรากำลังเล่นถวายพระองค์ท่านคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นทุกคนที่เลือกเพลงมาเล่นในวันนี้เนี่ยจะเลือกเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ
เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้ทำหน้าที่และทำบทบาทของตัวเองอย่างสูงสุดเพื่อถวายกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและที่สำคัญที่สุด
ครับ
พวกเรานักดนตรีเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะสร้างความสุข
ครับ
ให้กับประชาชนนี่คือหน้าที่หลักของพวกเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราจะทำในวันนั้นก็คือสร้างทุกหยดทุกเม็ดทุกความสามารถของพวกเราให้ความสุขกับผู้ชมอย่างถึงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้มีโอกาสดู Once in a Lifetime เมื่อปีที่แล้วนะฮะ
ครับ ผมมีโอกาสครับ
มีปรากฏการณ์ซึ่งเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์สำคัญมากอาจารย์ธนิตศรีกินดีฮะเป่าขลุ่ยในเพลงทานตะวัน ในซีนนั้นเนี่ยฮะเมื่อหลังจากจบเพลงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมในศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยพร้อมใจกันลุกขึ้นยืนปรบมือเลยซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากในวัฒนธรรม
ใช่ครับ
ของการชมคอนเสิร์ตในบ้านเรา
ทั้งฮอลล์เลยครับ
ครับครับ
ถามอาจารย์ธนิตดีกว่าฮะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นปรากฏการณ์นั้นเนี่ยคุณผู้ชมแบบยืนกันปรบมือกันยาวนาน
ความรู้สึกของอาจารย์ตอนนั้น
ตื้นตันใจมากไม่นึกไม่นึกมันจะจะเกิดขึ้นในเมืองไทย
ครับ ครับ
ว่าปรากฏการณ์นี้เพราะว่าไปแต่เมืองนอกเห็นฝรั่งก็ทำกัน
ครับ
ว่าทำการดูดนตรีแบบนี้ชมคอนเสิร์ตแบบนี้ มาเห็นเมืองไทยแล้วครับไม่นึกว่า คุณภูสิทธิ์คุณแตงของเราจะทำได้ นะครับชื่นใจวันนั้นชื่นใจจริงๆเห็นแล้ว
จริงๆผมว่ามันเป็นมันเป็นเสียงขลุ่ยของอาจารย์ธนิตที่มันเข้าไปอยู่ในเลือดของคนไทยนะครับ บวกกับบรรยากาศและก็เสียงดนตรีซึ่งเป็นดนตรีของตะวันตก
อือฮึ
ที่ back up อยู่ข้างหลังด้วยความยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเสียงขลุ่ยกับวงดนตรีที่เพราะแล้วก็ยิ่งใหญ่เนี่ยมันทำให้ คนที่ฟังเนี่ยอาจจะทนไม่ไหวกับการที่จะลุกขึ้นมา
เขาเรียกอิ่มอิ่มเอิมอิ่มเอม
ใช่แสดงความรู้สึกยินดีกับ
ครับ
เสียงที่พวกท่านเหล่านั้นได้ยิน
ครับ
นะครับก็ผมก็ ปลื้มใจที่ พี่ของเราหรือว่าอาจารย์ของเราเนี่ยครับ
ครับ
เป็นผู้ ที่ส่งเสียงขลุ่ยนั้นลงไปถึงหัวใจของผู้ฟังเพลงทั้งหมด
วันนี้ได้กลับมาร่วมงานกับสองอาจารย์อีกครั้งเนี่ยรู้สึกยังไงฮะในฐานะที่เรานี่รุ่นน้องนะรุ่นรุ่นรุ่น
ครับผม นี่จริงๆผมพี่โก้เองก็เติบเติบโตมากับเสียงแซกของอาจารย์ธนิตและพี่แตงภูสิทธิ์ไร้ทองไปที่ไหนก็ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่ามัน
ครับ ครับ
มันมันเป็นมันเป็นความทรงจำตอนตอนเด็กๆที่แบบเฮ้ยอยากเป็นนักแซกโซโฟนที่เก่งๆแบบอาจารย์ทั้งสองอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ อ๋อ
นะฮะ ก็ วันนั้นวันคอนเสิร์ตนะครับพี่
ครับ
ครับ
แตงอาจารย์ธนิตครับผมไม่อยาก อยากจะบอกทุกๆคนเลยว่าไม่อยากให้ใครต่อใครที่เดินมาพักพี่โก้แล้วบอกว่าพี่โก้กับพี่แตงเมื่อไหร่จะเล่นอีกอะไรเงี้ยโอ้โหคราวที่แล้วพลาด คราวนี้ต้องมาครับ
ครับ
คราวนี้ต้องมาห้ามพลาดห้ามพลาด
อืม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับคอนเสิร์ต
อืมอ่ะ ครับ
Do For Dad มหกรรมคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ถวายองค์ราชันนะครับวันที่ สาม มีนาคมครับ Impact Arena เมืองทองธานีครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรื่องราวของคอนเสิร์ต
ช่วงหน้า
Do For Dad ยังไม่หมดเท่านี้
ยังมีแล้วยังมีศิลปินมาร่วมพูดคุยกันด้วยครับ
ฮะ ผมว่ารวมกันขนาดนี้เนี่ยเราควรจะมีการแจมกันหน่อยนะฮะ
ผมก็สงสัยว่าคุณถืออะไรมา
เอาอย่างนี้แล้วกันฮะเดี๋ยวยังไงอลองเป่าตามนี้ดูนะฮะขอยืมขอยืมไมค์หน่อยนะฮะพี่แตงพี่แตงลองซ้อมดูก่อนนะฮะ
ครับครับครับได้ครับ
ครับ
เอานิ้วนิ้วนี้ขึ้นมานะฮะนิ้วนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ
โอ้โห
โอ้โห อย่างเงี้ยอ่ะพี่แตงลองครับ
ไหนไหนลองลองซ้อมสิฮะ
เป็นไงครับ
ผมว่ากระโชกโงกหากไปหน่อยนะฮะ อาจารย์นะ
ครับผม
อาอาจารย์ลองลองหน่อยฮะลองหน่อยฮะ อ่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ละ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ธนิตศรีกินดี
งั้นงั้นพี่พี่พี่โก้ค่อยๆตามมาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะฮะ
เดี๋ยวผมจะตามพี่ครับ